สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นตอบกลับคนว่าลูกเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับสามีหนุ่มยิวฉัตรมงคลที่ตอนนี้มีลูกสาวอย่างน้องยูจินที่อยู่ในวัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดูนอกจากนี้เจนนี่ยังได้พูดถึงคนที่เข้ามาว่าหน้าตาลูกสาวของตนเองว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีคอมเมนต์ประเภทที่แบบว่าหน้าเหมือนลิลลี่เหมือนคนข้างบ้านเหมือนอันโน้นอันนี้ทุกคนคือจริงๆแล้วลูกของเราอะถ้าเกิดมาแล้วแข็งแรงปลอดภัยจะหน้าตาแบบไหนเราไม่ซีเรียสคือเป็นลูกของเรานึกออกไหมแค่เรามีสิ่งเล็กๆมาเติมเต็มก็ดีใจมากแล้วแล้วบางคนก็มาบอกว่าคอยดูนะจะเหมือนลิลลี่ลิลลี่เขาก็น่ารักเขาก็คือเขาอะลิลลี่ก็คือลิลลี่และยิวเสริมว่าไม่ต้องเห็นหน้าแค่รู้ว่าท้องก็รักลูกเลยสัญชาตญาณความเป็นพ่อทุกคนน่ารักในแบบของตัวเองอย่าไปด้อยค่าใครหรือด้อยค่าตัวเองแล้วบางคนที่มาว่าคอยดูนะน่าจะเหมือนลิลลี่นั้นด้านเจนนี่และยิวเผยว่าเราก็รู้ว่าลิลลี่ก็คือลิลลี่เราไม่ได้บอกว่าลิลลี่น่ารักว่าใครสวยทุกคนก็น่ารักในแบบของตัวเองอย่าไปด้อยค่าใครหรือด้อยค่าตัวเองคงต้องสอนให้เขารู้จักปล่อยวางให้อภัยและมองข้ามมันไปให้ได้ในทุกๆเรื่องซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะขนาดตัวเราเองบางครั้งยังรู้สึกมีอารมณ์กับเรื่องแบบนี้เลยเฮ้อแม่จะอดทนให้มากที่สุดนะทำไมนะเดี๋ยวนี้ใครว่าอะไรเรารับได้หมดแต่พอเป็นลูกมันก็อดที่จะคิดไม่ได้แม่จะอดทนเข้าใจและหาทางออกเพื่อนำมาสอนลูกให้ได้นะอยู่จินลูกรักซึ่งหลังจากนั้นสามีอย่างหนุ่มยิวฉัตรมงคลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่าอโหสิกรรมให้นะครับขอให้มีความคิดเป็นผู้เป็นคนเร็วๆนะครับทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมายงานนี้คุณแม่เจนนี่ยอมไม่ได้ได้โพสต์ข้อความถึงชาวเน็ตนั้นผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ใต้คลิปน่ารักน่ารักของน้องยูจินไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะมีคนมาแยกแยะและมาลงกับเด็กแบบนี้ต่อให้เราผ่านอะไรมาเยอะก็จริงแต่ตอนนี้คิดตลอดนะว่าเมื่อน้องยูจินโตขึ้นจะสอนให้เขารับมือและเข้าใจกับคำพูดแบบนี้ได้ยังไงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก The League ขอบคุณครับ